การใช้งานระบบจัดการหลักสูตรระยะสั้นและคลังหน่วยกิต มหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์ การตรวจสอบและการปรับสถานะการลงทะเบียน การชำระเงินของผู้เรียน สำหรับผู้ดูแลหลักสูตร เมื่อเข้าสู่เว็บไซต์ ซี บี ดอท อาร์ อาร์ ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช ผู้ดูแลหลักสูตรเข้าสู่ระบบโดยคลิกที่เมนูสำหรับเจ้าหน้าที่ ระบุรหัสผู้ใช้และรหัสผ่านที่ได้รับจากผู้ดูแลระบบ คลิกเข้าสู่ระบบ เมื่อเข้าสู่ระบบ คลิกที่เมนู Enroll and Payment จะปรากฏรายวิชาหรือหลักสูตรการฝึกอบรมที่มีการลงทะเบียน โดยในแต่ละรายวิชาหรือหลักสูตรการฝึกอบรมที่มีการลงทะเบียนจะแสดงข้อมูล ยอดการลงทะเบียน และยอดการชำระเงิน เมื่อต้องการตรวจสอบ และปรับสถานะการลงทะเบียนการชำระเงินของผู้เรียน ให้คลิกที่ชื่อรายวิชาหรือหลักสูตรการฝึกอบรม จะปรากฏรายชื่อผู้เรียนที่ได้ทำการลงทะเบียนในรายวิชาหรือหลักสูตรการฝึกอบรมดังกล่าว โดยจะแสดงสถานะการชำระเงิน สถานะการลงทะเบียน และผลการเรียนของผู้เรียนในแต่ละคน ผู้ดูแลหลักสูตรสามารถปรับสถานะการชำระเงินของผู้เรียนแต่ละคนได้ โดยสถานะการชำระเงินจะมีอยู่ สี่ สถานะได้แก่ รอชำระเงิน รอตรวจสอบ ผ่าน ไม่ผ่าน กรณีหลักสูตรที่ไม่มีการชำระค่าธรรมเนียมการลงทะเบียน ผู้ดูแลหลักสูตรสามารถคลิกที่ผ่านได้ทันทีสถานะการลงทะเบียนจะประกอบด้วย สาม สถานะได้แก่ ตรวจสอบคุณสมบัติ ผ่าน ไม่ผ่าน เมื่อตรวจสอบคุณสมบัติของผู้สมัครแล้ว สามารถกดที่ปุ่มผ่าน โดยสถานะดังกล่าวจะไปปรากฏในหน้าจอของผู้เรียนเมื่อผู้เรียนทำการเข้าสู่ระบบ กรณีรายวิชาหรือหลักสูตรการฝึกอบรมที่มีค่าธรรมเนียมการฝึกอบรม ผู้เรียนสามารถส่งหลักฐานการชำระเงิน และผู้ดูแลหลักสูตรสามารถที่ตรวจสอบหลักฐานการชำระเงินของผู้เรียนได้ เมื่อตรวจสอบเสร็จสิ้นสามารถปรับสถานะเป็นผ่านได้